สวัสดีครับ สวัสดีกับผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับร้านแต่งรถพะเยาของเราเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้มาเจอกับสุดหล่อคันนี้เรียกว่าเป็น Toyota CAMRY ACV 40 นะครับ ก็เห็นกันเด่นด้วยชัดเลยนะฮะ ก็จะมีหลักๆเลยนะฮะ กันชนหน้า กันชนหน้านะฮะจะเป็นทรง ให้ทางบ้านไทยเรียกว่าอะไร ทรงนี้จะเป็นทรง Lexus นะฮะ ของงาน TS Custom นะฮะ ทรง Lexus สวยงามมากเลยครับ โอ้โห นี่นะครับ ต่อมานะครับ คันนี้ก็จะมี ไฟหน้าครับ ไฟหน้าประกอบไปด้วย ไฟ beam LED โปรเจคเตอร์นะฮะ นี่นะฮะ ขนาด 3 นิ้วนะฮะ วงแหวน 4 วงนะฮะทำการพ่นโคมดำ แล้วก็จะมีตัวนี้เรียกว่าไฟ daylight ไฟ daylight ตัวนี้สวยมากๆครับ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ชมกันดีกว่า เดี๋ยวดูข้างหน้ากันก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวไฟ daylight นะฮะ ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ผมลืมพูดไปก็คือตัว Devil Eye ตาปีศาจสีน้ำเงินฮะ ตัวนี้เรามีสวิตช์ปิดเปิดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ไฟ daylight นะครับ พอเปิดขึ้นมาจะเป็นสีฟ้านะครับ พอสักพักก็จะกลายเป็นสีขาว daylight ปกตินะฮะ เดี๋ยวขอเปิดอีกทีนะฮะ นี่นะฮะ ไฟสีฟ้าวิ่งแบบนี้ บอกเลยว่าหล่อสุดๆ สักพักจะเป็นแสงขาวอัตโนมัตินะครับ โอเค เดี๋ยวขอไฟหรี่ครับ ไฟหรี่เป็นวงแหวนนะฮะ โอ้โห ดุเลยกับไฟหน้า Lexus ตัวนี้นะฮะ กล้องอันนี้จัดเต็มหลายอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมไฟต่ำกันดีกว่า ไฟต่ำครับ ไฟต่ำตัวนี้เราตั้งเส้นคัทออฟอยู่ที่ 70 นะฮะ ซึ่ง CAMRY ACV 40 ตัวนี้นะฮะ จะมีไฟสูงต่ำในตัวนะครับ ปรับได้ 5 ระดับ เดี๋ยวขอหมุน สูงต่ำ 5 ระดับครับ ดูข้าง ได้ไหมฮะ นี่ฮะ อันนี้ไฟจะขึ้นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวปรับไปตำแหน่งเดิมครับ โอเค นี่ตำแหน่งเดิม นี่คือไฟต่ำนะฮะ เห็นไหมฮะ ในกล้องเส้นคัทออฟคมชัดนะฮะ เดี๋ยวขอไฟสูงฮะ ยิงค้างฮะ นี่คือตัวไฟสูงนะฮะ ไฟสูงจะอยู่ที่ระดับประมาณ 90 นะฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวกับ เจ้า CAMRY ACV 40 คันนี้ หล่อๆนะครับ คันนี้ เดี๋ยวขอไฟเลี้ยวอีกทีฮะ นี่ฮะ ไฟเลี้ยว อีกข้างนึงฮะ ผ่ามาครับ นี่คือไฟผ่ามาครับหล่อๆเลยหรูหราเข้ากับกันชนหน้ามากๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวดูตัว Devil Eye Devil Eye สีฟ้า โอ้โห เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนะฮะเดินไปใกล้ๆหน่อยฮะ สวยเลย โอเค ก็คันนี้นะครับ จะมีการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเพิ่มอีกนะฮะ แล้วก็จะมีตัว Silent Seal อ่ะ ก่อนไปดูจอ Android เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน ตัว Silent Seal นะฮะ จะเป็นตัว ลดเสียงนะฮะ เราจะติดไปในขอบประตูนะฮะ ท่านใดที่ขอบประตูเริ่มไม่แน่นนะฮะ ก็ลองมาติดตัว Silent Seal ได้นะฮะ เดี๋ยวเราขอลองปิดแป๊บนึงฮะ เสียงจะแน่นกว่าเดิมครับอ่ะดูจอ Android กัน ตัวนี้เป็นจอ Android นะฮะขนาด 10 นิ้วนะฮะ ติดตั้งกับปลั๊กเดิมนะครับ อ่ะเปิดเสียงฮะ เปิดเสียงผ่านตรงพวงมาลัย multifunction ใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ใช้งานกับ Wi-Fi อันนี้เราเปิด YouTube อยู่นะฮะ ตัวนี้ก็จะมี Navigator มี GPS ในตัวนะครับสำหรับจอ Android คันนี้ ก็ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ ต้องบอกก่อนว่าทั้งงานหน้าเป็นงาน Modify งาน ตัดแต่งนะฮะก็ สวยงามนะครับ เอานะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับคัน CAMRY AVC40 คันนี้ ก็วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าเจ้าของรถมากๆครับที่ได้ไว้วางใจกับทางร้านเราได้นำรถมาใช้บริการกับทางร้านเราถ้าทางบ้านท่านใดสนใจก็สามารถทักมาทางเพจของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ